วิธีเช็คหัวเผานะครับ ตั้งมิเตอร์ไปที่ย่านโอห์มนะครับ คูณ1นะครับ แล้วก็ test ดูมิเตอร์ test ดูขึ้นที่ เลข6นะครับ ดูสเกลข้างบนครับ ไม่ขึ้นนะครับ อันนี้คือ หัวเผาขาดแล้วใช้ไม่ได้ แต่ถ้ากรณีมันช็อตนี่มันจะขึ้นตรงเลข6เหมือนเดิมนะครับ อีกตัว มาวัดนะครับ อันนี้คือตัวที่ใช้ได้นะครับ ขึ้นประมาณ10ใช้ได้นะครับ อีกตัวครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ขึ้นไม่ช็อตนะครับ แล้วก็ไม่ขาด